ทิ้งไปเลยดีกว่าไหมทำไมต้องทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง มันมีเหตุผลของมันอยู่ค่ะ
ที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปคล้ายๆคลิปรีวิวจากช่องที่เขาไปทำความสะอาดตามที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือว่าเป็นเคสที่เขาอ่ะไปทำความสะอาดอ่างน้ำร้อนที่ต่างประเทศนะคือเสียชีวิตอยู่ในอ่างน้ำมาประมาณ 3 วันแล้วก็เพิ่งมีคนไปพบ สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ระบุไว้นะคะ แต่ว่าเหมือนมีคนสังเกตว่าเหมือนจะมีขวดเหล้าอยู่แถวๆนั้น ก็เลยคาดว่าเอ๊ะอาจดื่มเยอะไปหมดสติแล้วก็เลยจมน้ำหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ confirm นะคะแล้วก็อยู่ในอ่างนั้นนะมาได้ 3 วันโดยที่อ่างนั้นเปิดทำความร้อนอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าองศา แล้วก็มีแบบระบบน้ำเจ็ตแบบปึ๊ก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 อย่างเงี้ยซึ่งคลิปเนี้ยมันไวรัลมากไป repost ต่อแล้วก็ใช้แคปชั่นว่าแบบหม้อชาบูคนเนี่ย <laughs> เหี้ยมากประเด็นก็คือมันก็ไปถึงหูเจนิติเวชคนดีคนเดิมที่เราชอบเขามากๆนะคะเขาก็ออกมาบอกว่ากรณีแบบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับศพก็คือลองคิดเหมือนกันที่เราตุ๋นเนื้อธรรมดาเลยค่ะ การที่ศพธรรมดาเนี่ยเสียชีวิตก็คือมันก็มีการเน่าเปื่อยอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันมีความร้อนเราก็มีการกระแทกกระแทกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรื่อยๆมันก็เหมือนเราคนคนคนเรื่อยๆดังนั้นน่ะคือการเน่าเปื่อยหรือว่าการเปื่อยยุ่ยอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นหลักๆ คือเจเขาบอกว่าไอ้คำที่บอกว่าเป็นหม้อชาบูหรือว่าหม้อตุ๋นเนี่ยมันก็คือไม่เกินจริงเลยในส่วนของเขาอ่ะเขาไม่เคยเจอเคสที่แบบเป็นแบบนี้เป๊ะๆแต่ว่าก็เคยเจอที่พบศพอยู่ในอ่างน้ำซึ่งอ่างน้ำอ่ะน้ำมันก็ไม่ได้อุ่นตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาคนๆตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าแต่ถ้านานๆเข้าอ่ะปัญหาที่เขาจะเจอก็คือถ้าสมมติเป็นบางเคสที่เป็นการฆาตกรรม หรือว่าเป็นการฆ่าตัวตายเขาอ่ะก็จะต้องเอามือล้วงเข้าไปแล้วก็คำคำคำหาอาวุธเว้ยอย่างเช่นแบบอาจจะหามีดที่ใช้ในการฆาตกรรม หรือว่าอาจจะต้องหาลูกกระสุนที่ใช้ในการฆาตกรรม ซึ่งแบบแค่คิดตามมันก็หยิ่ยแล้วที่มีคนถามว่าแล้วไอ้น้ำแดงๆนั้นมันคืออะไรนะคะ ตอนแรกอะเราที่เราเห็นตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นสารเคมีที่เขาใช้ในการทำความสะอาดด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายอะพอซูมเข้าไปดูอะ มันก็คือเหมือนน้ำเลือดน้ำหนองที่มันออกมาจากศพนั่นแหละค่ะ แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นน้ำเลือดน้ำหนองอะมันก็คือสารติดเชื้อใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถที่จะวิทย์แล้วก็เทลงไปเลยเลยเธอนึกออกไหมมันก็ต้องมีการกำจัดอย่างถูกสุขลักษณะนะคะ ซึ่งอันนี้แหละก็คืองานของช่องช่องนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะมีมาตรการในการกำจัดนะคะ อย่างอันเนี้ยก็คือต่อท่อเข้ามา แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ drain ไอ้พวกอันเนี้ยลงไปในท่อน้ำทิ้งนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้ drain เข้าไปเหมือนว่าเขาไม่ได้สูบลงไป แล้วก็แยกย้ายเลย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ต้องมีการใส่สารเคมีอะไรเอ่ยใดลงไป เพื่อที่จะเป็นการฆ่าชำระแล้วก็บำบัดให้มันแบบฆ่าเชื้อทั้งหมด แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมของสิ่งแวดล้อม หรือว่าสภาพอนามัยของพื้นที่โดยรอบประมาณนี้
จริงๆ ส่วนตัวเนี่ยที่ดูคลิปของช่องเนี่ยไม่ได้ดูเพราะว่าชอบความสยิมกึ๋ยอะไรนะคะ แต่ว่าเราดูเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว อันเนี้ยมันก็เป็นเชิงๆได้ความรู้เกี่ยวกับนิติเวชเนาะเกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุเวลาที่มีคนเสียชีวิตเสียชีวิตแบบไหนอะไรยังไง สภาพที่เกิดเหตุสภาพศพจะเป็นยังไง แต่เราอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะจะชอบไหมหรือว่ามันจะหยิ่ยไปอันยังไงก็คือแบบบอกได้นะ